จ้า ตรงนี้ก็คือกระเทียมป่าจ้าที่แอนไปเก็บมาแล้ว ทีนี้แอนก็จะเอาไปล้างแล้วก็เอามาพักให้สะเด็ดน้ำจักหน่อยนะจ้า ทีนี้ก็จะไปหั่น หั่นขนาดพอส่ำนี้ล่ะจ้า อันชิ้นน้อยๆจ้า ประมาณส่ำนี้ล่ะจ้า จ้า แอนก็จะใส่เกลือเบกกิ้งโซดาแล้วก็พริกไทยน้ำตาลลงไปนะจ้า แล้วก็น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวจ้า แล้วก็จะขยำขยำจ้า ให้แบบพอเขาน้ำออกจักหน่อยจ้า สูตรแอนก็แปะไว้ให้แล้วเด้อจ้าเด้อ เปิดเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อ จ้า บัดนี้ก็ขยำขยำนะจ้า ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันนะจ้า ขยำไปแป๊บเดียวพี่น้องแล้วเขาก็นิ่มแล้วจ้า น่าจะยุบลงบักหลายเลย จ้า ขยำพอน้ำออกส่ำนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า ทีนี้แอนก็จะเอาไปใส่แป้งเลยจ้า สูตรแอนก็แปะไว้ให้แล้วเบิ่งเอาเลยเด้อจ้า อัตราส่วนเด้อ จ้า เทน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วก็เอาตะกร้อนี่ล่ะจ้า คนๆให้แป้งเขาละลายก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วจ้า แต่แอนก็สิเอาไปเทใส่พิมพ์จ้า เนี่ยจ้า เริ่มได้แล้วประมาณส่ำนี้ล่ะจ้า ได้แล้ว แอนก็จะเอาไปเทใส่อันพิมพ์ แล้วแต่ผู้ใดสิเทก็ได้เด้อจ้า หรือสิเป็นถ้วยคัพเค้กที่เป็นอันเขาเอิ้นอิหยังก่อนนะ เป็นซิลิโคนแหมจ้า ตัวนั้นก็ได้จ้า ตัวนั้นเป็นรูปดอกนั่นดอกนี้ก็ได้ แต่ว่าเราอย่าใส่เต็มพิมพ์เด้อ เพราะว่าเขาสิหนาไปเวลาเราทอดเขาสิบ่กรอบ บ่กรอบหลายแหมจ้า มันสิทอดออกมาแบบว่าบ่เหลือง บ่เป็น บ่ค่อยเป็นตาแซ่บปานใด แต่ว่าแอนแนะนำให้ใส่อันกล่องฟอยล์แบบนี้จ้า เวลาเรานึ่งเสร็จออกมาแล้ว เราก็สิเอามาอันแกะออกเลยแหมจ้า ทีนี้แอนก็จะนึ่ง นึ่งจนกว่าแป้งเขาสิเป็นใสๆเลยจ้า ทีนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มเด้อจ้า แอนก็แปะสูตรไว้ให้แล้วเด้อจ้า คนให้น้ำตาลละลายก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วจ้า จ้า เริ่มได้แล้ว เขาก็สิเปลี่ยนแป้งเขาก็สิเป็นใสๆจักหน่อยจ้า แอนก็สิพักให้เขาเย็นก่อนเด้อจ้า เขายังสิแกะออกง่ายจักหน่อย จ้าทีนี้เย็นแล้วแอนก็สิเอาออกจากพิมพ์เนาะจ้ะแอนก็สิมาหั่นขนาดแล้วแต่มักเลยจ้ะขนาดส่ำใดก็แล้วแต่ว่าเรามักแบบใดถ้าเฮ็ดบางๆไว้สิดีจ้ะเพราะว่าเวลาเราไปทอดนะจ้ะเขาจะสุกทั่วถึงแล้วก็สีเขาสิเป็นตาแซ่บแหมจ้ะจ้ะทีนี้ก็ทอดเลยจ้ะไฟค่อนข้างแรงเลยจ้ะเวลาในการทอดเราก็กลับเขาเนาะจ้ะเนาะพลิกไปพลิกมาให้เขาอั่นเหลืองสุกทั่วชิ้นแหมจ้ะยังเป็นตาแซ่บเนาะแอนก็จะทอดไปจนกว่าจะแล้วเด้อจ้าจ้าพยายามอั่นพลิกให้สุกชิ้นหนึ่งนี่ก็ให้ทั่วกันจ้าทอดแบบว่าให้ออกเหลืองๆอะจ้ะกรอบนอกนุ่มในอะจ้ะกลิ่นหอมหอมเลยพี่น้องอยากให้มันอันวิดีโอมีกลิ่นเนาะกลิ่นหอมอีหลีจ้ะจ้าแอนก็สีอั่นความกรอบพอแล้วเนาะแอนมักประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะแอนก็จะเอาใส่กระดาษซับมันจ้ะซับน้ำมันออกเนาะจ้ะเนาะอ่าเสร็จแล้วจ้ะกับน้ำจิ้มโอ้ยลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีจ้าแอนฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อจ้าเด้ออ่าแอนจะพามาเบิ่งต้นกระเทียมป่านะจ้ะจะเป็นลักษณะใบรีแล้วก็ออกจากมันๆผิวเขานะจ้ะถ้าไผบ่มั่นใจก็เด็ดดมได้เด้อจ้าเด้อกลิ่นเขาสิคือกระเทียมเลยจ้าขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า